สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้มาติดตั้งแอร์มิตซูนะครับ เป็นตัวธรรมดาขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ตอนนี้ขั้นตอนการ vacuum ทำระบบนะครับ เพื่อที่จะปล่อยน้ำยา ตอนนี้ค่าไมครอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ ซึ่งถือว่าต่ำมากๆนะครับ ช่างบอสใช้เครื่อง vacuum ของ ซี พี เอส นะครับ หก ไมครอน ไอ หก ซี เอฟ เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลิตรต่อนาที ตอนนี้พร้อมที่จะเปิดเครื่องแล้วนะครับ vacuum เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็พร้อมที่จะถอดเครื่อง vacuum แล้วก็เปิดน้ำยา อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เปิดแอร์ได้แล้ว